คู่รักต่างวัยเตรียมขายอาณาจักรพันล้านอึ้งลูกน้องอาศัยอยู่30คน ป๋าต๊อบปติญญาได้เปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์เคลียร์ชัดประเด็นเตรียมประกาศขายอาณาจักรพันล้านเพราะปัจจุบันมีลูกน้องอยู่เยอะกว่าเจ้านายค่าใช้จ่ายต่อเดือน500,000 กว่าบาท อาณาจักรพันล้านจะขายจริงๆเหรอป๋าต๊อบพันล้านเลยเหรอใครจะไปจ่ายค่าไฟไหวบ้านหลังใหญ่ลูกน้องเยอะกว่าเจ้านายอีกตอนนี้อยู่กันกี่ชีวิตป๋าต๊อบเจ้านาย4ลูกน้อง30เรามีห้องให้เขาอยู่ใช่ไหมเขาก็มีลูกลูกเขาก็อยู่ด้วยสามีเขาอีกตัวลูกโตขึ้นมามีเมียมีลูกก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านเรา บ้านพี่กี่ไร่ ป๋าต๊อบ 5-6 ไร่ ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนค่าคนทำงานในบ้านเท่าไหร่ ป๋าต๊อบรายจ่ายแต่ละเดือนเห็นพ่อพูดรวมค่าอาหารรวมอะไรต่ออะไร500,000 กว่า ส่วนเรื่องวางแผนซื้อบ้านใหม่หลังเล็กลงนั้นตอนนี้ได้ซื้อแล้วถามว่าเป็นชื่อใครป๋าต๊อบบอกว่ากำลังจะโอนตอนแรกยังไม่ได้สมรสเท่าเทียมคิดว่าถ้าโอนจะใส่ชื่อปีใหม่เพราะถ้าพี่เป็นอะไรขึ้นมาเขาจะได้มีหลังคาคลุมหัวก็คิดอย่างนั้น